เพื่อนๆสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะฉันกำลังจะขึ้นรถไปนครพนมนะคะเบียร์ขึ้นรถหนึ่งทุ่มนะคะอยู่ที่นครชัยแอร์นะคะไม่ได้นั่งรถทัวร์มานานมากตั้งแต่มัธยมเลยอะถือว่าเป็นครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกอะขับรถมาซื้อตั๋วนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปห้องพักรับรองเบียร์ไม่ได้ซื้อตั๋วกลับแล้วก็วันนี้มาซื้อแล้วตั๋วกลับเต็มหมดเลยพยายามดูตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะก็ไม่มีค่ะตอนนี้มานครชัยแอร์ก็ค่อนข้างประทับใจมากเพราะว่าสะดวกสบายมากนะคะเอาล่ะเพื่อนๆเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะห้องน้ำสะอาดมากก็ต้องเตรียมงบประมาณมาสามบาทนะเพื่อนๆสำหรับเข้าห้องน้ำมีเซเว่นด้านหน้าด้วยตู้กด นู่นนี่นั่นใช้คอย เดี๋ยวจะขึ้นชานชาลาสิบห้านะคะเพื่อนๆเป็นสิบปีอะฉันไม่เคยมาเข้าไปด้านในกันอ่าหาที่นั่งก่อนนะเพื่อนๆนั่งรอใน boarding gate ของนครชัยทัวร์นี่ไปซื้อของเซเว่นมาก็เลยอยากไวแล้วดิฉันก็ซื้อแซลมอนข้าวแซลมอนเซเว่นก็เลยห้อยแบบนี้เลยคนดูสามารถชาร์จแบตแล้วก็มาเออ manage time แล้วก็มานั่งทำงานได้อะเบียร์ก็ไปเพราะว่าแมนด้ากับ family อะกับคุณลูกคุณลูกกับคุณสามีเขาไปก็เลยเออเป็นสิริรวมที่ดีที่จะได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบเขาเต็มแล้วอะมีโต๊ะว่างด้วยเดี๋ยวฉันไปขยับดูนะฉันอยากกินข้าวแซลมอนของฉันนะข้าวแซลมอนนะคะจากเซเว่นกันค่ะก่อนขึ้นรถค่ะทุกคน เอาล่ะทุกคนนั่งแล้วนะคะจะให้ดูว่ารถเป็นยังไง เออ วันนี้เบียร์นั่งมีพี่ผู้ชายนั่งข้างๆด้วยนะคะวันนี้เดินทางก็เป็นสามแล้วเบียร์ก็เลยแบบนั่งด้านในส่วนพี่ผู้ชายก็นั่งตรงทางเดินอาจจะไม่ถ่ายอะไรเยอะเกรงใจเขาทุกคนเนาะหน้าจอนะคะเรามาดูซิว่ามันสัมผัสยังไงได้บ้าง เฮ้ยสัมผัสนี้ได้เลยทุกคนฟังเพลงได้มีหูฟังไหมฉันเอาหูฟังมานี่อยู่ในถุง ถือว่ารอดนะทุกคนเนาะ กำลังขับออกไปแล้วเพื่อน คือหน้าตาเบียร์นะคะ อาจจะนอนเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆ ฮัลโหลเช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราเลยสกลนครมาแล้วกำลังจะมุ่งไปสู่นครพนมแล้ว ก็หลายๆคนเขาก็ลงรถกันแล้วแหละ ตามทางเขาก็จะมีจุดจอดลง ตอนนี้เบียร์ก็มานั่งด้านหน้าเตรียมจะลงแล้วแหละ เดี๋ยวอัปเดตเพื่อนๆอีกทีเนาะไม่กล้าพูดดัง ทุกคนสว่างดูที่นั่ง มันก็จะปรับเอนนอนปรับเท้าได้ด้วยนะคะ ถึงนครพนมแล้วจ้า ลงรถแล้วนะ กับนครชัยแอร์สามสิบที่นั่งเป็นแบบ วี ไอ พี Go เนาะซื้อมา เก้าร้อยสิบสี่ บาท แล้วก็เบียร์ได้ทำออนไลน์ซื้อกลับแล้วโดยนี่ มาเดินดูว่าเขาอยู่ไหนเขาชื่อโลตัสพิบูลอยู่ข้างหลังดิฉัน เดี๋ยวเช่ารถไว้เขาจะมาส่งประมาณแปดโมงคือตั๋วขึ้นเป็นแบบ สามพัน สิริรวมไปกับว่า หกพัน อะไรประมาณนี้ ด้วยฐานะมั่งคั่งอย่างเราแล้ว เราจึงเลือกนั่งรถทัวร์ <laughs> คนก็มองว่าไม่ค่อยมีใครมาเดินถ่ายแบบนี้นะ ส่วนมากยูทูบเบอร์เขาอาจจะแบบขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชอบอ่ะ ฉันว่าฉันมี second time แน่นอนเลยอะดูดีมาก ตอนลงรถทัวร์มาตรงเนี้ย ก็จะมีพี่ๆแบบแท็กซี่หรือแบบรถขนส่งเล็กๆอะไรอย่างงี้ก็มีนะ มาถามว่าไปไหนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอดีเราเช่ารถแล้ว นี่คือท่ารถนะเพื่อนๆ ทุกคนอยู่โรงแรม The Room นะคะ ไว้จะรีวิวห้องพักแล้วก็ Facility ด้านในนะคะ ห่างจากตัวท่ารถขนส่งของนครพนม หก นาทีเอง แล้วนี่ก็รถเช่าของเบียร์ปึ๊บซึ่งโรงแรมเขาให้เช็คอินได้ตอนบ่ายสอง เดี๋ยวขับรถตลอดนิดนึง แต่อาจจะตลอดไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อยทุกคน ดูก่อนว่าทำอะไรได้ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนมาก็ follow plan เพื่อนไปเลย โอเค ไปดูกันว่าดิฉันจะทำอะไรจ้ะ มาแล้วค่ะที่สั่งวันนี้นะคะ เครื่องดื่มจะไม่มีกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะบีบมะนาวลงไป แล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มของเขานะคะ คนดูด้านหน้า เบียร์ขับรถมา พระธาตุท่าอุเทนนะคะ ฉันก็เปิด จี พี เอส มาพวกเธอได้ยินใช่ไหมอ่าฉันไปจอดก่อนนะเธออ่านี่ด้านหน้าวัดนะคะ สวยงาม เดี๋ยวพาเดินเข้าไปค่ะ โอ้สวยจังเลยทุกคน สวยเนาะ นางรำพึงอยู่ด้านหน้านะคะ บทบูชานะคะ ว่าตั้งนะโมสามจบ อ่ะนี่บอกตัวเอง เดี๋ยวทำจ้ะ นี่ เป็นไงดิฉันแต่งตัว ตอนนี้แมนด้ายังมาไม่ถึง โอเคสวยอ่ะ ให้ดูรอบๆก็สวยแล้วเพื่อนๆ โอ้ชอบ อันนี้คือว่าเป็นวัดที่แรกในชีวิตดิฉันเลย
Okay.
ตรงตรงข้ามวัดเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำโขงด้วยนะ ว้าว สวยมาก ได้ดอกไม้แล้ว ไปทำบุญกันจ้า อากาศร้อนแล้ว พี่เขาก็เปิดเพลงรำถวายให้บนอุโบสถเขาปิดนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ได้มาไหว้พระธาตุนะคะ พระธาตุอุเทนเนี่ย พี่น้องทางกระนูนนะคะ ทางลาว เปิ้ลก็มาแอวไหว้เหมือนกันเนอะ ก็มาไหว้ได้คือกัน เออ ประวัตินี่ก็มีพระเกจิอาจารย์ โอเค และนี่ก็เป็น วัด ท่าอุเทนนะคะ เดินไปดูวิวแม่น้ำโขงกันจ้า ก็ตั้งใจว่าจะไปไหว้พระธาตุประสิทธิ์ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า โอ้ย ดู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  สุดแผ่นดินสยามมีตรงนี้ด้วยนะคะ มักมักหลายหลายเมืองไทยย้อวะ โอเค จอดรถตรงนี้ เป็นไงล่ะ เข้ามาด้านในแล้ว แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าเบียร์จะไปไหนนะคะเนี่ยดูหน้าร้อนมาก ตอนนี้จอดอยู่ตรงข้ามกับน้ำโขง เอาละฉันขับรถไปดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะไปเบรกที่ไหนอีกเพราะ ร้อนมากและอยากถนอมตัวเองเพราะ ด้วยวัยด้วย heat stroke ใดๆค่ะ มานวดจ้า ทุกคนเข้ามาในห้องแล้วนะคะ นี่คือ The Room ไปนวดเสร็จแล้ว แล้วก็เช็คอินใดๆแล้ว แล้วก็ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเบียร์จะขับรถไปรับอแมนด้ากับ Family นะคะ นวดดีมากทุกคน ราคาเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ดู ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะนะคะ มีระเบียงนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็มีทีวี แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าแบบ แบบว่าเรามา stay ก็ห้องเป็นแบบนี้เลยคือมีแค่นี้เลยเพื่อนๆ มาพักได้สบายใจเพราะอยู่ในเมืองหนึ่ง ห้องสะอาดนะคะ แล้วก็basic พื้นฐานได้ แล้วก็มี include breakfast ด้วย แล้วก็อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้แม่น้ำโขงเลยนะ ดูกันต่อจ้า ท่าอากาศยานนครพนมจ้า เธอฉันถึงแล้วประตูห้านี่ไงท่าอากาศยาน นครพนม คืออาคารนะคะ Terminal right นี่คือด้านในนะคะ ทำไมเดินทางมาไกลขนาดนี้ไม่ปิดหน้า คุณแม่กับคุณลูก เสื้อกับกางเกง ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ยังเป็นเด็กอยู่เลย เห็นออกมาแล้วคิดถึงแมวอะ บรรยากาศนะคะ เรากำลังกินดินเนอร์กันอยู่ ว้าว แล้วเบียร์ก็สั่งร้านนี้นะคะข้าวเปียกเส้นนู่นนี่นั่น ดูแล้วเราน่าจะหิวนะพวกเราอ่ะ บางคนอยากจะเล่นชิงช้าสวรรค์ มาเดินต่อนะจ๊ะ น่ากินมากเลยอ่ะ
เดือดตกเดือนนั้นด้วย
ชาวเวียดนามเป็นอนุสรณ์ว่าเขาย้ายกลับแล้วนะ เคยอพยพมาอยู่ที่นี่จ้า ฉันเกิดวันอะไรพวกเธอ ฉันเกิดวันศุกร์วันนี้ไปมาแล้วมันมีเป็นถุงๆด้วย ดูพี่เขาทำน่ารักดูดิ เนาะ ไหว้พระยาศรีสัตนาคราชนะคะ นี่คือวัดโอกาสค่ะทุกคน มีพระติ้วและพระเทียมนะคะ เป็นพระประจำบ้านประจำเมืองของนครพนม งานบุญเดือนห้างานวัด เอองานแบบออกแนวแบบ เออสองวัดเขาจะเปิดวัดให้สักการะตอนกลางคืนเพื่อนๆนี่นี่นะคะ ก็คือเป็นพระติ้วกับพระเทียมนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของนครพนม มาที่นี่ก็อย่าลืมมาไหว้นะคะ เชื่อกันว่าการมาไหว้พระที่วัดโอกาสจะให้โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตสมดังชื่อของวัดศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ